โอเคครับ ในวิดีโอนี้เรามาดูเรื่องของการโชว์ all แบบ โอ โอ บ้างนะครับ Copy เลยนะครับก็ปิดไฟล์นี้ไปก่อนนะครับ Copy ไฟล์ list นะครับแล้วก็เอามาทำเป็น show all เออเป็น list all นะครับ เป็น list all list เป็นอันที่สี่นะครับ เป็น list all นะครับ list all นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ลบเลยลบเลยนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง list all นะ list all ก็รูปแบบจะคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้ใช้เป็น fetch แทนที่เราจะใช้เป็น fetch นู่น fetch นี่เราก็ใช้เป็น fetch อะไรฮะ fetch all นั่นเองนะครับ fetch all แล้วข้างในก็ใส่เป็นชื่อของ เห็นไหมจะมีเหมือนกัน assoc แบบนี้เริ่มมาเลือกเท่านี้เองครับเซฟเลยทุบมาที่จะได้แล้วนะได้ตัวแปร row นะครับ ได้ object row มาแล้วแล้วก็โชว์เลยฮะโชว์เลยรึบขึ้นมาดูผลลัพธ์ของ โอ โอ นี่ครับโชว์ read all นี่ไง read ขึ้นมาแล้วครับเรียบร้อย read all นะครับอืมทีนี้ทีนี้ถ้าเช่นกันครับ ถ้าเราจะทดสอบรูปแบบอื่นนะครับ รูปแบบอื่นลองดูที่ว่ามีอะไรอีกนะครับมีแบบนำไหมมีมีเหมือนกันเห็นไหมครับ ถ้าเราใช้แบบนำเราก็คอมเมนต์แบบ assoc ซะแล้วเราก็ลองไป refresh ดูนะครับ ก็แค่เปลี่ยนตัวนะครับเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวในนี้นะครับ คือเราเปลี่ยนแค่ตัวพารามิเตอร์ที่ส่งไปในนี้นะครับ เข้าไปในรูปแบบของมันนะครับ ว่าเราต้องการให้โชว์แบบไหนนะครับอ่ะต่อมาก็คือเราต้องการให้โชว์แบบทั้งสองอันทำยังไงนะฮะก็ก็น่าจะเริ่มคุ้นกันแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นขีด both นะฮะ both นะครับเซฟปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ทดสอบการทำงานก็จะเป็นอ่าเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ก็วิดีโอนี้ก็สั้นๆ แค่นี้เองครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทดสอบรันทีละหนึ่งตัวนะครับ อย่าไปเปิดไว้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะงงเองนะครับ เดี๋ยวจะงงเองนะ โอเคครับ